ครับโอ้แม็คโครจอดเรียงรายกันเลยนะครับวันนี้โอ้ เรียงรายกันเยอะเลยนะครับหลายคันหลายสีมากสีสวยๆมาก นี่ทางสีเขียวนะครับอ้าวกระบวยหายนะครับ คันนี้กระบวยหายจะยกไปซ่อมนะครับเดี๋ยวอีกคันคันอื่นก็พร้อมที่จะทำงานกันเลยนะครับ โอ้สีสมสวยมากเลยครับอันนี้จะมีเทรลเลอร์มารับรถนะครับนี่เทรลเลอร์มาแล้วครับตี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  อ๋อเทรลเลอร์มารับรถแล้วครับ อ้าวเริ่มจากคันสี น้ำเงินเลยครับคันสีน้ำเงินขึ้นมาแล้ว อ่าเทรลเลอร์คิดว่าจะไปได้กี่คันนะครับอ๋อเทรลเลอร์ไม่ยอมหยุดนะครับ น่าจะได้คันเดียวนะครับดูแล้วท่าทางแต่ว่าเราก็นำเสนอว่าให้มันได้สองคันนะครับ ให้มันขยับขึ้นมาอย่างนี้นะครับอ่าโดยที่คันเหลืองก็จะตามไปแฟบปั๊บ ปั้งนี่นะครับเกาะกันไว้นะครับ มันจะได้สองคันนะครับ ยาวยาวยาว เดี๋ยวมันก็จะวิ่งไปนะครับถอยหลังก่อนเลยครับ อ้าวมีเสียงถอยเลยนะครับ แล้วเราก็จะเดินหน้ากันต่อไป โอ้ ไปแล้วแวนแวนแวนไปแล้ว อ่า เดี๋ยวไปทำการลงตรงนู้นนะครับ อืม เรียบร้อยนะครับ อ่าปึ๊ช ปืด ไมโครลงนะครับ ไมโครก็วิ่งมา ปืด ไมโครวิ่งไป อ่าไมโครวิ่งไปแล้วฟืดนี่ คันเลยต่อ เทเลอร์มาครับอืมรับต่อ อืม เขียวขึ้น อ่าสองคันเหมือนกันนะครับสองคันเหมือนกันเออเอาสีเหลืองขึ้นมา ปืดผ่าน อ่า โอ้ยังไม่ทันขึ้นแล้วครับรถมันแรงครับรถมันแรงไปแล้ว โอ้ อ่า อืม อ่า นี่ครับปื๊ด ต่อไปเลยครับ นี่ อ้าวปัง แมคโครชนเลยครับ อ่าฮะ นี่ว้าว มาแล้วโอ้อีกเที่ยวเดียวก็หมดแล้วครับ ถอยมาครับ อ่าสีเขียวขึ้นมา สีส้มขึ้นมา อ่า อ่าฮะ อ่าลง อ่า อ่า โอ้ เรียบร้อย อ่าเป็นแถวเลยครับ แล้วก็ดันปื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 น